สวัสดีครับมื้อนี้อุ้มขาเลาะครับมื้อนี้ก็สิมาปฏิบัติภารกิจ ในการตามหาคนหาย อยู่ที่สวนปาล์มอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นครับซึ่งเพิ่นออกมาหาจับตั๊กแตนนะครับกับหมู่ประมาณ5-6คน ในเวลากลางคืนนะครับ หายไปเมื่อวันที่ 4 สิงหาคมครับมื้อนี้ก็วันที่ 7 สิงหาครับ หาบ่ทันได้พ้ออยู่ครับ มื้อนี้ก็สิมีหน่วยงานตำรวจนะครับนำทีมโดยท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรมัญจาคีรีครับ นำทีมข้าราชการตำรวจมากว่า 20 ชีวิตครับ ทางอำเภอก็สิมีนำทีมโดย ท่านนายอำเภอท่านปลัดนะครับ แล้วก็ทีมงานอสหลากหลายหน่วยงานครับ นี่ได้ยินว่าสุนัขดมกลิ่นก็สิลงมาครับ ผลการค้นหาสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวรอชมกันนะครับ
เอาผู้ใหญ่บ้านจะถอยวะผู้ใหญ่บ้านน้ำหนาตัว
มีโรค แล้วมันเป็นแบบเป็นเบาหวานนะครับ มันเคยบูบ
ค่ะ ค่ะ
แม่ผู้พ่อกับแม่ว่าเคยบูบ
อืม
บัดนี้ ผู้พ่อกับแม่คิดว่าอีตาแก่สิวูบ เพราะว่าเข้าไปในป่านี่ มันร้อนมันเอาเนาะครับ
อืม
บัดนี้มันก็สิ มันมีส่วนได้
ล่าสุดนี่เจอที่ออกจากกันนี่อยู่จุดใดจำได้บ่
อยู่ฟากก็หม้องรถมาประมาณ 100 เมตรครับ
ก็บ่ไกลเดะล่ะ
ครับ มันก็บ่ไกลจากมัน
คนยังบ่ตายก็ให้ตั้งไข่ถ้าคนเป็นจั่งใดก็ให้ล้มว่าคนอยู่ทางใดจั่งซี้แหม
ให้ร่มดีครับ
อืม
บัดนี้ไข่มันตั้งขึ้นแม่นบ่
ครับครับ
แล้วบัดทีนี้คนมันอยู่ไสบัดนี้
<laughs> ไปพุ่นละ
บัดนี้ไข่มันล้มไปทางเหวคืออั่นหัวหน้าว่า
เพราะผมก็ว่า
อืม
มีอย่างเดียวคือเหววังที่ว่าผมว่าเนี่ย มันเป็นตาย้านเด้อเนาะครับ
แต่ว่าหลานมายรัตเป็นอันนั้นเนาะเป็นมีแนวมาเทียมแหม มีแนวมาเทียมเขาจะสื่อสารกับผีกับหยังได้แหม
เออกับผีกับหยัง
เออ แต่ว่ามายรัตมันบ่เชื่อหลานมันดอก มันต้องเห็นกับตา แล้วบัดทีนี้อั่น
อ้าว มันก็แม่นล่ะครับตำรวจเขาบ่ค่อยนั่นปานใดนะวิทยาศาสตร์
เออแม่นอยู่แต่ว่าอั่นคันเว้าดีเขาก็ปล่อยคันมีแนวผิดตั้ง
อ้าวมันก็ต้องล่ะมัน
อืม
เบิ่งป่าเพิ่นน่ะเนาะครับ
ถ้าเราเว้าดีนี่เขาจะปล่อยเราเด้อไปแล้วจะไปซุ่มสี่ซุ่มห้าแม่นบ่
ครับ
แต่ว่าบักหลาอยู่เรือนว่า มีคนเอาหยังให้มันกินแล้ว มื้อแรกว่าบ่ตายมื้อที่สองว่ามันบ่ยังดอกมันไปไสบุเด็กน้อยๆอะ
โอ้ครับๆๆๆ
มันสิท่วงถูกเลยผู้ใดลงผู้ใหญ่บ้านผู้ใด ต้องถามแต่บัดทีนี้มันเป็นแบบนี้จั่งใดไข่มันตั้งอยู่ทางนั้นเลยทางหัวหน้าว่าเลย
อืม
โอ้ผมว่าบ่ครับ
แม่น
กับแฟนสองคน บัดนี้ผู้น้องนั่น ก็มาท่าอีตาแก่อยู่นี่ล่ะรอให้มันออกมามันก็บ่ออกมาเที่ย
ออกมาพากันออกมาจักทุ่มมาหาตั๊กแตนนี่
บัดนี้ 5 ทุ่ม
บ่แม่นตอนพากันออกมาหา
โอ้ออกมา ประมาณทุ่มกว่า
ทุ่มกว่า
ผู้น้องมันออกมาทุ่มกว่า
จ้ะ
ผมออกมาประมาณ2 ทุ่มน้อยๆ
ค่ะ
ครับผมบอกว่า แต่ว่ามาแล้วครับเข้าไปข้างในก็มาพ้อน้องอยู่ข้างในนี่